วันนี้เราจะเป็นคนสแกนนะพี่เอกเป็นหมอยา
ไม่อะเป็นหมอยาแตกนะมันต้องผมเป็นไม่ถูก มันต้องมีคนที่คลิกชื่อ
โอ้ยง่ายๆครั้งแรกก็ไม่ถูกครั้งนั้นแหละ
มันเสียเวลา มันเสียเวลาคนอื่น
จะ mark จุดไหมจะ mark จุดไหม
เออไป mark จุดก่อนก็ได้มันเสียเวลา
หรือว่าเราตีไอ้สี่ตัวนี้ก่อน
ตีก็ได้ เฮ้ยกดไปไหนนะ
เฮียตีไม่เข้าเลยวะ
อุ้ย skill อะไรเด้งออกมา
เพิ่งอยากไปเก็บอะไรนะ
เก็บโล่ก่อนแป๊บนึง
เราเก็บดวงตาแล้ว
mark ไหน
ดวงตาสแกนทำอ่ะ
ไม่ต้อง วันนี้เล่นใหม่ วันนี้เล่นแค่ก็คือเราจะยืนตีกันแค่ในขอบวงแล้วก็ยืนกันไม่เกินครึ่งวงกลม
ไม่ต้อง เราไม่ต้องมี mark อะไรใช่ไหม
ส่งไปละ
มาร์คแค่นี้ก็ได้เลขหนึ่งตรงนี้
แล้วไอ้แท้งยืนตรงไหนตรงนี้หรือว่าข้างหลังนี้
ตรงนี้ เลขสองตรงนี้เลย
เดี๋ยวพินมาให้นะ
เลขสามไม่ต้อง
โอเคเอาเล่นแค่สอง
ฮิวสามเลยใช่ไหม
อ่ะ
แท้งยืนหันหน้าไปทางเลขสองนะยืนฝั่งนี้
ฮิว พัน
คนอื่นน่ะยืนในครึ่งวงกลมนี้
นี่ใช่ไหม
คนมาร์ค
ไปฮิวสามเลยอะ
ยืนหลังนี่นะหลังเส้นวงกลมนอกมาร์ค
buff อะไรเขาเรียก buff rune buff ม่วง buff ทองอะไรในอุปกรณ์ใน ก็ไปปรับให้ถูกนะ
เอานะลองตายดูสักรอบ
คนเป็นหมาป่าก็ มายืน ข้างนอกตรงนี้ก็ได้สาม น่าจะสารไม่โดนแล้ว สามตรงนี้
อืม
ที่เหลือยืนตีไม่เกินครึ่งวงกลมตรงนี้เล่นแค่ครึ่งวงกลมในนี้เท่านั้น
นะ ให้เล่นแค่ครึ่งวงกลมนะ ก็คือวงกลมอันเล็ก
ใช่
โอเค
ก็คือแค่ครึ่งวงกลมฝั่งเนี้ย ตรงนี้ไม่ใช่แบบยืนฝั่งทางนี้นะเล่นกันแค่ตรงนี้ แท้งอ่ะตีหันมาทางนี้
ครึ่งวงกลมนี้นะ
จะให้
ใช่สองวงเวลาตีเวลาออกอ่ะ
โอเค
ตีตรงที่ใกล้ตรงนี้ก่อนใกล้ตรงรัศมีเพื่อนเล่นกันแค่ขอบวงกลม
เชียงแมวไลฟ์ในเพจด้วยเหรอ
อืม เล่นแค่ขอบวงกลม
เปล่า ไปในดิสเนี่ยแหละ
ไม่กระตุกใช่ไหม
เฮ้ยกระตุกว่ะชิบหายแล้ว
ไม่ปิงไม่อะไรใช่ไหมบางทีไลฟ์มันใช้เน็ตนะ
อย่าเลย
เออไลฟ์มันใช้เน็ต
มันต้องเครื่องแรง
เน็ต
อ๋อ
ตอนเปิดก็ตีให้
แรง
สงสัยตั้ง
วง พิษวงแรกมันจะอยู่แถวๆเนี้ยก็ช่างมันแล้วก็กลับมาตีกันที่ตรงนี้
ๆเออเอาล้างพิษมาหน่อยก็ได้บูตึงใครมีก็ลองดู
ๆผมเอาอันติบูทตึงมา
frame rate
อืมปรากฏ
ใช้เริ่มยังไง
เออ
ไลฟ์ก็ดีคนในดิสเผื่อใครไม่ลงเขาได้ไปนั่งดู
เอาวัติพินมาให้
เออ ไม่ไรละกระตุกว่ะ
ไม่ไรไม่ไร
คนอื่นแล้วกันนะ
ไม่น่าจะมีใครไลฟ์กระตุก
ตัวฮิวสามใช่ไหม
อยู่สามใช่ไหม
คิวสามก็ได้มั้ยก็มันมี damage อยู่ไหม
ก็มีแหละ <laughs> แต่
เดี๋ยวที่เราได้
สวยแม่งสวย
ช่วยกันยิง
สวยเมืองแม่งตั้งอย่างเงี้ย
ลองดู เดี๋ยว
เพราะว่าถ้ายืนกันแค่ตรงเนี้ยคนที่กดสแกนมันจะครอบหมดเลย
เออผมจะเนี่ยมันจะประมาณเนี้ย
คุมหมดเลย
อ๋อแค่นี้โอเค จะกดที่ boss แล้วกันเนาะง่ายๆหลักๆจะกดที่
ถ้าพร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้วบอกผมก่อนนะผมต้องกด
boss
skill สองรอบ
เออ
ใช่พร้อมแล้วบอกนะ
บอกนะไม่ใช่ตีเลยนะ <laughs> เอายัง
ถ้าแท้งตีก็ตีเลยถ้าแท้งเปิดก็ถือว่าพร้อมอ่ะ
บอก จะเอายังอ่ะ
โอเคผมวางเงาเสร็จแล้วคุณเทมตีนะ
เปิดตีแล้ว
ยังไม่ทันวางเลย
ใช่ถ้าแท้งตีแล้วก็คือพร้อมแล้วมั้งจะอัดเลย
ตื้อตื้อตื้อตก
วันนี้ความผิวจะน้อยหน่อยนะ
โมลี่ยืนตรงนั้นก็ได้ยืนตรงนั้นก็ได้
ไม่มีลม
อืมอืมยืนอยู่ข้าง
หนักรองเท้าด้วย
อืมอย่าพูด
90แล้วนะ
เวทที่มันได้รองเท้าป่านนี้เรายังไม่ได้ไปทำเลย
อยากความเร็วลดไหมล่ะ
มันในนั้นแล้วนะผมต้องกดสแกนละ
สามคนสแกนสแกนสแกน เจอแล้ว แก้แล้ว
บอสแม่งก็เลือดก็ไม่ได้
โมลิโมลิโมลิมายืนตรงหลังครึ่งวงกลมนี้ดีกว่าอย่าไปยืนแยกเมื่อกี้มันหัน
ขนาด
อย่างนี้นะ
เสางูออก
มันผมต้องสแกนละ
สแกนสแกน
มีคนหลุด
เจอแล้ว
ขอบนิดนึง
เฮ้ย เฮ้ยเดินไม่ได้
คิวช่วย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 คิว
อ่า
ติดอะไรวะ
ช่วยอยู่
ผมลบแล้วนะผมลบแล้ว
เอานี่ยังไม่ได้เป็นโหมดยากเหรอ
ยากแล้ว
ฮะ
เออ
นะกดแล้ว
ยากแล้วนะ
กดแล้วใช่ไหม
กดแล้วกดแล้ว
ทำไมมันมีงูแค่เนี้ย
เออ
มันต้องมีงูเต็มแมปดิ
กดยังอ่ะกดยัง
จะกดแล้วนะ
กดแค่หนึ่งใช่ไหมขั้นหนึ่งพอ
เออขั้นหนึ่ง
อ๋อขั้นหนึ่งใช่ไหมอ๋อโอเคโอเค
ลูกน้องลูกน้องลูกน้อง
ใครจะเอาขั้น
แค่สาด skill ไปนะอย่าออกไปเกินครึ่งวงกลมเออเอามันเข้ามา
เมื่อวันนี้ไปนั่งดูคลิปเห็นงูเต็มแมปเลย
งั้นขั้นสาม
นั่นขั้นสามเว้ย
ขั้นสามคือยากมาก
ต้องส่งคนไปนอนตายเลยให้งูมันยิง
เออ ผมต้องสแกนแล้ว
สแกนสแกน
เอ้ยแทงจะตายจ้ะ
ไม่โดนสแกนไม่โดน
เดี๋ยวผมสแกนใหม่
ชาร์จ ผิดคนนะตาย
คืนให้แล้ว
ยังเจออีกไหมหรือว่ายังไม่เจอ
โอ้ยโดนแล้วเนี่ย
พิษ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 
เหมือนถ้าหลุดสแกนก็ต้องตายไปคนหนึ่งไปเลย
แก้ โอเคพิษอยู่ที่โมลิพิษอยู่ที่โมลิ
ใช่
เมื่อกี้ชาร์จผิด
โอ้โหเฮียแม่ง ไอ้นี่ไกลมากเลย
มัน ตอนนี้มันไม่อยู่ที่ตำแหน่งคนอยู่นะ
ขยับขยับให้บอสมันมาอยู่ตรงเส้นอะแล้วที่เหลืออยู่แค่เล่นเล่นที่ขอบเส้นครึ่งวงกลมแค่นั้น
ใช่บอลนี่มันไม่น่าจะนั้น
เมื่อกี้มันตีผมกระเด็นเลย
เนี่ยผมจะต้องสแกนละ
สแกนสแกนไม่โดน
เหมือนผมสแกนหลุดไปเหี้ยไปที่บอส
ใช่สแกนหลุดสแกนหลุด
มันต้องถอยมากาสแกนอีกนิดนึงอ่ะแม่งเนี่ยวงนี้เลยแม่ง
ใช่ถูกแล้วถูกแล้วเราสุ่มแล้วสุ่มแล้วสุ่มแล้วโมลิโมลิโดนพิษแกแล้วแกแล้ว
ตายอีกแล้ว
โดนพิษไงบางทีมันโดน
ขึ้นออก ขึ้นไหม
ตายยังไม่ครึ่งหนึ่งยังครึ่งหนึ่งเท่านั้นไม่เป็นไร
ไปชุบแล้ว
ยังแบบอยู่ 4-5 คนได้อยู่มันแตกแล้ว
บอสเกาะแตก
บอสแตกแล้วบอสแตก
แต่มัน10 เปอร์เอ้ย5 เปอร์เองยัดได้เร็วๆก็แค่นั้น
เสางู
น้อยเวลามาก็ยังดีอยู่เวลา
ใช่ครับวันนี้
พื้น
ผมต้องไปสแกนแล้วนะ
เฮ้ย
สแกนสแกน
ตายสามคน
คุณเตียงแมวเดินช้ามากหนัก
เจอไหม
หนักรองเท้าอ่ะ
มันไม่ออก
เจอไหมเมื่อกี้
ไม่เจอเหมือนสแกนไม่โดนอ่ะไม่ได้อยู่ในวงกลม
เฮ้ยเฮ้ยรวมกลางรวมกลาง
ต้องรวมกลางแล้วมันมีพิษด้วย
เฮ้ยเอาเราอะ
ใช่
เอ้า
ต้องออกมาจากวงตรงนั้นเลย
พิษมันออกมาพอดีอ่ะ
รู้ตึงอ่ะคลายได้ตอนนี้
ขยับขยับขยับวงขยับขยับ
ถ้ามีนะ แต่ถ้าไม่มีก็หลบ มันต้องเล็งถ้างั้นต้องดูว่ากลุ่มเพื่อนอยู่ตรงไหนไหม
เพราะว่าผมก็ไม่เห็นไอ้วงที่มันแคบลงมาเรื่อยๆเหมือนกัน
เหมือนว่าสแกนแล้วไม่มี
เราตายแล้วนะแก้ไม่ได้แล้ว
ทีไป หมอตายแล้วเภสัชตายแล้ว น่าจะตายกันอีกไม่นานนะถ้าไม่ได้ชุบหมอขึ้นมา
อาจจะต้องรีนะเพราะว่าฮิวล้มไปแล้ว
คิวล้มหมดแล้ว
อืม
เอาไงดีเลยครับ
มันต้องรีอ่ะ
ต้อง
รี
เดี๋ยวผม
รีละ
รีรี
ค่อยดูวิธีผมค่อยสแกนโดยเล็งคนแล้วกันแต่ว่าต้องอยู่หมู่นะ
ไม่ก็คือจริงๆก็คือแบบเหมือนไม่ต้องเล็งคนอ่ะพี่เอกแค่ยืนกันตรงใกล้ๆบอสครึ่งวงกลมแล้วโยนวงเข้าไปอ่ะ
บางทีมันขอบมันหลุดไงหลุดคนนั่นแหละที่หายไป
ใช่ก็คือต้องพยายามตีชิดๆบอสไว้อย่าออกไป
บางทีขอบมันหลุด
หรือว่าถ้าวงพิษใช่ไหมก็คือเอาออกไปทิ้งแล้วก็รีบกลับเข้ามาชิด
แบบนี้ได้นะจริงๆเราวางแบบนี้ได้ไป เนี่ยห้ามตีให้เกินนี่ประมาณนี้ นี่ถ้าสมมตินี่แล้วก็นี่ เนี่ยตีอยู่ในมุมนี้ไหม ห้ามเกินเลยเนี่ย
ใช่ใช่ครึ่งวงกลมของอันนี้แหละแค่นี้
ใช่เนี่ย
ตีกันอยู่แค่นี้แล้วก็ตรงนี้อีกวงหนึ่ง
เอาให้ขนาดนี้
มีหมาป่าที่ออกไปใช่แล้วก็พอหมดแล้วก็กลับเข้ามา
เนี่ยให้ขนาดนี้เนี่ยตีกันอยู่ในไอ้สามเมืองไอ้สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าเนี่ย
แล้วเวลาขยับอะสมมุติว่าถ้ามีพลาดลงวงพิษตรงนี้ใช่ไหมก็จะขยับมาเล่นวงกลมนี้ตรงเลขสามอะก็ขยับเหมือนกัน
แค่นั้นแหละ ใช่ตีกันอยู่ประมาณนี้ เนี่ยวงแค่เนี่ยจะได้สแกนง่าย ครึ่ง
คือทุกคนเลยอย่าแยกไปดีกว่าเพราะว่าตอนแรกโมเล่อยู่ตรงนี้แล้วบอสมันก็หัน
ต้องลองดู เดี๋ยวไปเก็บไอ้นั้นก่อน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ผมว่าผมกดแบบยากแล้วนะเมื่อกี้
โอเค
ไม่ไม่มันมาอยู่ในครึ่งวงกลมหมดเลย
มากดแบบยากถูกแล้ว
อย่าฉีกออกไป
แกหินมาแล้วจะให้แทงอยู่ตรงไหนนะ
ตรงนี้ mark อีกจุดหนึ่งก็ได้ไม่เกินตรงขอบเนี่ย ต้องวงพี่เอกอะวงรัศมีของสแกนอะเท่าไหร่คือแค่นั้น
นี่สแกนสมมติผมยืนตรงนี้นะตำแหน่งลองดูนะแล้วผมลองกดสแกนเล่นดูนะเห็นไหม ครอบไหมเนี่ยมันผมต้องยืนประมาณเนี้ย
ครอบครอบครอบ
เออ
ผมต้องยืนประมาณนี้เลยเนี่ย
เออประมาณนั้น
ใช่ใช่ไม่แต่ตรงนี้ด้วยก็ได้ตรงนี้บางทีมันฉลับมาตรงนี้ไงปัก
เนี่ยผม
mark ไว้อันนึงอะใกล้เข้ามาก็ได้เนี่ยมันจะมีขีดตรงวงกลมเนี่ย
เอาอันนี้เหรออันนี้เหรอ
ใช่แล้วก็ตรงนี้อันนึง
เนี่ยผมจะสแกนตรงนี้นะอ่ะเนี่ยจะเกือบครบหมดอ่ะมันจะประมาณเนี้ยผม
ถามตรงนี้ เออให้มันคุมแบบเนี้ย
เออ
จะสแกนที่หลังสีเขียวแล้วก็ผมจะกดที่หลังสีเขียวนี่
ใช่ คืออย่าไปยืนนี้เพราะว่ามันก็คุมแท้งด้วย
เนี่ยผมจะประมาณเนี้ยมันอาจจะมีหลุดประมาณหน่อยแต่จะยืนอยู่ประมาณนี้แล้วก็กดให้
ไม่มันขยับเข้าไปอีกได้ไหมทำไมมัน
แม่งมันต้องหันหน้าให้ตรงด้วยนะ
ให้มันครึ่งวงกลมของตรงนี้ด้วย ใช่ใช่
สมมติ มันต้องหันหน้าให้ตรงอ่ะบางจังหวะมันหลุดไปเนี่ยมันต้องหันประมาณ
แล้วถ้ายืนตรงกลางอะยืนตีกันตรงเนี้ยตรงกลางแล้วก
สมมติถ้าผมอยู่ตรงกลางแล้วผมกดอ่ะมันจะอยู่ตรงนี้
ดได้ไหมมันเป็นยังไง
ก็คืออยู่ข้างหน้าข้างหน้าคนหา
มันก็นั่นแหละเออพี่เอกถอยมานิดนึง
ถ้าผมถอยมานิดนึงแล้วก็หันตรงอ่ะ
ใช่ต้องถอยออกมาถอยออกมาแล้วหันมาเลย
มันจะประมาณนี้
ใช่
ใช่ทุกคนก็อยู่ในนี้มันจะครบมันจะคุมหมดเลยเพราะว่าที่ตีกันอะ
เวลา เวลา
ใช่ผมต้องหาตำแหน่งในการสแกนให้ดีนี่
เวลาขึ้นอะไร
แต่ว่าถ้ามันตายก็ต้องปล่อยตายไปคนหนึ่งสองคน
ตอนที่มันเรียกชื่อยังไม่ต้องรีบสแกนก็ได้รอสัก วิสองวิแล้วค่อยกด
ใช่ก็ลองมาหามุมเดี๋ยวกดให้ เนี่ย ถอยมาหามุมแล้วกดให้ถ้าไม่โดนอะไรนะ เพราะว่าถ้าสแกนพลาดเหมือนมันสแกนไม่ทันละมันก็ปล่อยข้ามไปเลยมันต้องโดนอ่ะ
ใช่ใช่แล้วก็เมื่อกี้ก็คือสุ่มชาร์จเลือดก็คือตายเลยนะเกือบตายเลยให้ผิด
เอาลองดู
พร้อมยังอ่ะคุณเจียง
damage ก็ไม่น่าจะประมาณนั้นแหละที่เราก็ประมาณครึ่งห้าหกหมื่นต่อวิ
อืม
สามสอง
เอา
เอา
เปิดละ
เอาเอาไอ้คุณเจียง
เลยเลย
งงทำไมรอบนี้นับ
พิษเอาออกพิษเอาออก
ระวังพิษนะ
ก่อนหน้านี้ไม่เห็นนับ
เอาคุณเจียงไม่เปิดเหรอ
ดึงบอสดึงบอสกลับดึงบอสกลับ อ่าหันผิดแล้ว
ตีไปก่อนแล้วก็ค่อยให้ดึงกลับ
มันดูดผิดแล้ว
ทำไมมันไปดูดฝั่งโน้นน่ะ
มันดูดผม
มันดูดผิดฝั่งเรา
อ่ะอันเนี้ย นี่คืออะไร ทีเดียวโอ้
เอาพิษออกไป
พิษพิษพิษ
เอาออกไปสักหน่อยก็ได้ไม่ต้องไกลมากก็ได้แค่นั้นแหละ
ได้แล้ว ได้พิษแล้วได้พิษแล้ว
ใช่ใช่แค่นั้นแหละประมาณนั้นก็ได้ เพราะว่ายังมีพื้นที่เล่นอยู่
หมาป่าออกนะหมาป่าออกใครเป็นหมาป่าออก ถ้าบอสหันตูดตามกุนเชียงแมวนี่แย่เลยเนี่ยเพราะว่ากุนเชียงแมวเป็นเสางูด้วย
ดูดไปทางนู้น
จริงๆผมไปดูคลิปคนจีนอีกรอบหนึ่งเขาบอกว่างูมันตีคนที่อยู่ไกลสุด
อืม
เขาพิสูจน์เลยคือเขาให้คนไปนอนตายไกลๆอ่ะแล้วงูมันจะยิงคนนั้นเสมอ
เออเคยเห็นอยู่
มันตายไปแล้วด้วยนะคนนั้นน่ะ
ประมาณว่ายอมมีคนตายคนหนึ่งแล้วนอนไม่ชุบ
ใช่สละหนึ่ง
เพื่อให้
งูออกค่ะ
คนเลย
งูมันยิงตลอด
งูออก
แต่เขาเอาเสางูออกแบบทั้งหมดนะ
งูออกมาแล้วนะระวัง
เยอะ
เนี่ยแล้วก็กลับเข้ามา
ตายเมื่อกี้
ๆอ้าว
ยอมฮิวนะ ตายเพราะอะไร
พื้นเสางูนั่นแหละ <laughs> พลาดเรา <laughs> สามเสา
หลบดีๆแลกระโดดแล พยายามกระโดดอ่ะ เภสัชตายเภสัชฟื้นมาแล้วแล้วไม่เป็นไรก็ค่อยชุบก็ได้ถ้าตายครั้งเดียว โอ้ยผมต้องไปทำหน้าที่ผมโดนอะไรวะ ค้างติดเพื่อน
รีก็ได้นะเรารู้สึกว่ามันหันมั่วแล้วอ่ะมันไม่ได้หันแบบนี้
อืมใช่
งั้นก็รีอ่ะ เมื่อกี้ติดเพื่อนทำไมแม่งจะเดินแล้วมันติดเพื่อนด้วยเหรอ
เพราะว่าเมื่อกี้เราคิดว่ากุนเชียงแมวจะโดนเป็น mark แทนใช่ไหมเราเลยมาเล่นอีกฝั่งแล้วไปไปมามาเอ้าหันเราพอหันเราเรากลับมาอีกทีนึงเสาพาด
อันนี้
เลย
อันนี้ยอมแล้วใช่ไหมจะได้ ตาย
รีก็ได้รีก็ได้วิ่งไปที่พิษก็ได้
เมื่อกี้ยังไม่ทันตะโกนเลยคนเชียงแมวเปิดบอลแล้ว
ให้ก็คือถือถ้าแท้งเปิดปุ๊บเราค่อยๆกด skill ตามหลังก็ได้ให้แท้งมันเปิดคนแรกอ่ะ
ให้ผมจะทำแบบในคลิปที่แอดส่งมาให้ดูอะ
อ๋อ
ที่มันวางเงาก่อนอะมันต้องรีบกดไงไม่งั้นเงามันจะหาย โอเคเดี๋ยว
ให้แท้งมันเปิดบางทีเราอาจจะไปเปิด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาแบบปกติดีกว่า
มันเสางูมันพาดที่ตัวเราอยู่นะมันไม่ได้ไป mark คนไกล
เมื่อกี้ยังไม่มีมันใครไกลสุดก็ไม่รู้ไม่
มันก็วนไปไปม้าผมมั่งม้าไอ้นั่นมั่ง
ได้มองเมื่อกี้
ต้องชิดบอส
มันไกลไกลต่อหนึ่งอันนะไม่ได้ไกลทั้งหมดหมายถึงว่าแบบอันนั้นมันอันไหนไกลสุดก็ยิงอันนั้น
มัน อ้าว ยังมีคนอยู่เหรอ
เอ้า เอ้า
อ้าว
ฮัลโหล
เอ้า <chuckles> ตัวเนี้ย
What
เป็นมอนเป็นมอนเป็นมอน
ใครอะ
วิญญาณเพื่อนที่ตายไปแล้ว อาฆาตแค้น
ได้อยู่สแกนไปนั้นถูกละเหลือแค่หลบดีๆ ตอนนี้เหลือแค่หลบดี
ทำไม damage หมัดมันเยอะจังวะ
damage หมัดอะไร
damage หมัดเนี่ยอีกคนนึงเนี่ย
หมัดคนไหนอ่ะอ๋ออีกคนนึงก็เขา
ๆ 40,000น่าจะรีบ
damage โคตรเถื่อนเลย
เป็นหมัด เขาเป็นหมัดไง
ต่อยแรงมาก
ผมรอรูนทองอยู่เนี่ยจะสุ่มไม่ได้ลองดูว่าจะถึงไหม
ปูดาวอะไรพร้อมยังอ่ะ
เอาไปเลยผมไม่ใช้ละท่านละ
อ่ะ
ผมรอรูนทองอยู่
วงทิศ วงทิศวงทิศ
ใช่อย่าลืมมาออกไปแล้วกลับมาแบบรอมันปุ่มแล้วก็กลับมาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย
มันดู
โดดใครไปดูดผิดทางตีไปก่อนก็ได้ไหมถ้ามันดูดผิดทางโอ้มันตีแรงนั่นน่ะ เกือบยกตีเมื่อกี้
เฮ้ย
น่าจะไม่หันไปทางยามะแล้วดูดกุนเชียงแมวกุนเชียงแมวจะต้องไป
เพราะว่าบอสเข้าไปใกล้ยามะมันก็เลยรัศมียามะมันแคบอ่ะ มันก็ถือว่าคนอื่นไกลกว่ายามะดีถ้าบอสเข้าไปใกล้คนนั้นอ่ะ
ใช่เพราะว่าตอน
บอสมันจะต้องอยู่ตรงกลางเสมอจริงๆนี่บอสมันอยู่ติดหน้ายามะไปแล้วนะ
มัน ดูดเราแล้ว เรากลายเป็นไอ้นั่นไปแล้วเมื่อกี้
เราต้องมาตีตรงกลางไหม
เราล้มไปแล้วนะเอาใหม่ไหมตั้ง
กลับมา
เอาใหม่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 
ใหม่ปรับใหม่เพราะว่าถ้ามันมักมันดูดฟาดไปมาอย่างนี้มันจะไม่ได้
คือเราต้องตีตรงกลางง่ายๆเราต้องตีตรงกลางเลยเอามาตรงกลางเลยก็ได้ เราตีตรงกลางเลยก็ได้ไม่ต้องเอียงไปไหน
ตรงกลางไหนตรงนี้อ่ะกลาง
กลางกลมๆเนี่ย
ไม่ก็คือให้บอสอะมันอยู่เล่นกันที่ขอบวงอ่ะขอบวงนี้
1 hour later.
นะเราจะตีประมาณ 50% ถ้าเล่นแบบกลางๆ ต้องเล่นดีๆถึงจะตีถึง100
ไม่ก็เหลือแค่เลขเหมือนเดิมก็ได้ไม่ต้อง3 4 5ได้อาจจะงงบางทีมายืนเลขตรงนี้อะไรเงี้ย
ทำยังไงให้มันดึงผมอ่ะ มีวิธีไหม
อยู่ไกลมันก็ดึงไงก็ไปอยู่ไกลไง
เออเดี๋ยวผมอยู่ไกลให้ก็ได้
เออ
ก็ไปอยู่แทนยามะตรงเลข
มันมี
เออ
สอง
อยู่ไกลอ่ะถ้าอยากให้มันดึงก็อยู่ไกลอ่ะ
ผมมีลิงก์ยาว
งั้น
ไม่ก็เอา
เลข
ฮิว
มาร์ค 3 4 5อะไรออกเลยก็ได้แล้วเล่นกันแค่นี้จะได้ไม่งงเพราะว่าบางทีแบบมายืนตรงนี้อะไรประมาณเนี้ย
สองใช่ไหม
เอาเนี่ยมีแค่เนี้ย
เอ้ยลืมเก็บโล่
ถูกไหม
เก็บแดง
ใช่
มีแค่1กับ2แค่นั้นแหละเล่น2ตำแหน่งแค่นั้นแหละแล้วก็ที่เหลือก็ใต้ตีนบอสอย่าหลุดไปถ้าหลุดรีบกลับแค่นั้นแหละมีหลักการมีแค่นั้นเลย
พร้อมแล้วบอกนะ
ที่เหลือ แล้วสรุปโมลิไกลหรือว่าคนนู้นไกลอ่ะใครไปไกล
อ้าว
ก็ถ้าโมลี่ยืนไกลโมลี่มายืนตรงเลขสองเลย
อ้าว
เพื่อนกด skill
โมลิไปยืนเลข 2 แล้ว
อ๋อ
รอแล้ว
คนนึงกลับมาแล้วตำแหน่งโมลิ
เลขสอง อ๋อโอเค
ครับ
แล้วก็ถ้าใครตายก็ไปตรงนู้น แบบถ้า
ถ้าจะพุ่งไกลอ่ะก็คือ คืออย่ามาไกลฝั่งนี้ถ้าไม่ใช่คนทำแม็กเสางูหรืออะไรให้ไปไกลอยู่ฝั่งนู้นถ้าพุ่งเกินพุ่ง skill พุ่งอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้ skill มันสาดไปตรงที่ mark คน mark ไม่งั้นถ้าเกิดว่าพอหันสมมติว่าพอตัวเองยืนอยู่ไกลใช่ป่ะโดนดูดรู้ว่าตัวเองโดนแล้ว ก็คือไปยืนตรงเลขสองเลยกลับไป
พร้อมแล้วขอ
พร้อม
เปิดไปเลย เราเข้ามา
หน้าจุดไปเลย
ให้ boss มันพยายามอยู่ที่เส้นอะเส้น ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไกลกว่าคนที่อยู่นอกวงกลม
ถูกแล้วมันดูดถูกแล้ว ตอนนี้มันดูดถูกแล้วนะ
เหี้ยทำไม
โมลิต้องไกลวงกลมนอกให้ได้นะไกลกว่าวงกลมนะเพราะว่าขยับเข้ามาทางนี้แล้ว
นี่เหรอประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ตอนนี้มันดูดถูกแล้ว
ใช่ใช่ใช่วงกลมรอบนอก
อยู่ๆก็วิ่งเร็ววะ
ผมต้อง
สแกนพิษ
ไปสแกนพิษละ มีคนออกไปแค่คนเดียวก็คือคุณนบแค่นั้นแหละ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ถ้าในวงไม่เจอใครก็มีแค่คุณนบ
ลบบอกผิดให้ละ
เห็นแวบเดียว
มาป่ามาป่ามาป่าออกไปนะ
บลิงกลับไปข้างหลังเมื่อกี้
มันน่าจะเป็น mark ที่เรา โดนดูด
แล้วก็จะกลับมาตีบอส ผมต้องออกไปสแกนละ น่าจะครบนะก็มีแค่นบออกไป
น่าจะที่โมลิ
มีสองคนมีนบกับโมลิ
น่าจะพิษที่โมลิ
หลบ หลบนะเสา
โอ้โดนพี่จูโดนพี่จูโดนพี่จู
ไม่ใช่ ไม่ใช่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 
นี่ไง
ถ้าไม่เห็น
ไม่ใช่ใช่ไหม
เพราะมีนบกับโมลิที่ออกห่างหลุดวงไปเมื่อกี้เห็นแค่นั้นแหละ นอกนั้นไม่น่าจะหลุดนะ มันอยู่ในวงกัน โอ้ยติดแล้วว่าแม่ง เหมือนมันปิงแล้วแม่ง
เฮ้ยติดอะไรวะ
ดึงแบบมันปิงแม่เนี่ยมันแบบ
ลูกน้อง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 
โดนลากวิญญาณวิญญาณเขา
เข้าไปไม่ได้เฉย
โดนเลือดหลบบ้าง
ลูกน้องตายแล้ว
มันไม่ได้ปิงแต่ว่า boss มันตีผมกระเด็นไปไกล
สแกน
คงต้องสแกนแล้วนะ เนี่ยเต็มวงเลยเนี่ย
ที่หมัด
จะมีชื่อขึ้นใช่ไหมคนที่โดนพิษอ่ะ
แก้แล้ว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  ใช่มีชื่อขึ้น
มาดูชื่อตัวเองแล้วกันครับมีครับผม
เมื่อกี้เราโดนดูดนะเราออกแล้ว
ฮิวช่วยให้ตรงกลางอัดไปเลย มา damage โคตรตึง ทางนี้รี damage ไม่ทันเลย มันได้ประมาณ 5-6 หมื่นนี่แหละกดจนเหนื่อยละ ถ้าไม่มีอะไรช่วยละ
ให้ boss มันดูดที่เราเนี่ยแหละเพราะว่าเราโดนสองรอบแล้ว
boss น่าจะเลือดโหดอยู่แม่งอย่างเงี้ย เลือด boss น่าจะหลายสิบล้านผมว่า
100 ล้านเปล่า
ขนาดนั้นเลย
สแกน
นี่
โดนทุกคนแหละผมคิดว่า
ที่หมัดโอเคแก้แล้ว
100 ล้านแหละก็เป็นไปได้
แต่เราอาจจะตีเข้าทีละแสนวะประมาณเนี้ย
ประมาณนั้น 5-6 หมื่นต่อวิ
เฮ้ยทำไมพี่เดียว
ออกจากเอาอย่าออกไปนั่นน่ะ
โอ้ยเลือดเออเลือดเออเลือดเลือดเลย
ใช่เพราะว่าเราโดนดูดสองรอบแล้ว
ต้องฮิว ฮิวสู้ มันจะอะไรอันนี้อ๋อแตกก่อน
พอแตกแล้ว
ลูกน้อง
อันติได้นะเนี่ย
เสางูออก
ระวังเสางูด้วยระวังตีเพลินแตก ระวังเส้นเสางูนะกระโดดข้ามได้หรือไม่ก็ถ้าอมตะอะไรก็ใส่ไปละ
พื้น
ผมต้อง
สามคน
สแกน
ที่แท้งแก้แล้ว
ที่แทงใช่เดี๋ยวผมบอกให้แล้วถ้ามันตะโกนนะ เดี๋ยวนะมันขุด
เอาละมี
อันนี้เหมือนมันจะโลมนะ
รวมกลาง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 
โยกได้ไหม
เออ
รวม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  โอเค กลับที่เดิม
ใช่
ใช่กลับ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 ที่เดิมกลับที่เดิม
<laughs> ตำแหน่งนั่นแหละ
ถ้าเกิดถ้าเกิดแท้งเดินวงมันก็จะตามแท้งใช่ไหมไอวงโล่อะ
น่าจะ
ก็คงเหมือนมูลแหละมั้ง
นะไม่น่าจะวางทิ้งไม่รู้
มาร์กน่าจะที่โมลิคนเดียวแล้ว
ตาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าให้หลุดไปนั่นนะ
ทำไมมันตีประเด็นวะ
ถ้าหลุดเราก็วิ่งตามใต้ตีนมันเลย โอเคผมต้อง
สแกน
บอก
สแกนละ ได้หมด
อยู่ที่คิวเจอแล้ว แก้แล้วแก้แล้วแก้แล้ว
ฮิวฮิวสู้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 โอเค เข้าไปมันผลักกูจะแม่งจะแซงโมลิแล้วเมื่อกี้ ตำแหน่ง
โดนดูดใช่ไหม
โดนผลักไม่ใช่โดนดูด
ล้างให้แล้วล้างให้แล้วล้างให้แล้ว
มันมีผลักด้วย
<clears throat> ล้างล้าง
ผลักหนาไป
รวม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 
โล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 
โอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ย
มีหมาป่าด้วยใจเย็น
ใช่
อะไรเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
ใช่ตีกลางไปเลยไม่ต้องสน
แรงเต็มเลย
ผมโดนอะไรไม่รู้ฆ่าตาย
หมดแล้วหมดแล้ว
ต้องชุบผมได้ชุบก่อนนะ
มีลูกน้อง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 
เพราะผมต้องสแกน
เมื่อกี้ลูกน้องฟาดเห็นแล้ว
โอเคพอดีโอเค
สแกน
ถึงแม็กผมพอดีเลย ตีไป
คุณเชียงแมว แก้แล้ว
คือเก็บชุบไว้ให้กับเภสัชกับคนสแกนก็ได้ สักหน่อย บางทีมันหลบไม่ได้อยู่มันตายอยู่ใต้ตีนบอสดูอะไรไม่ทัน
ลูกน้องออกระวัง
นะ มันจะขยับเข้าใกล้โมลิเรื่อยๆนะนั่นน่ะเดี๋ยวหลุดนะต้องถอยมันหน่อยนะถ้าถอยได้นะ อันนี้ออก
วงพิษ
เออเฮ้ยเฮ้ย
และพื้น
ใช่ใช่ใช่พื้นแล้ววงพี่ ถ้าถอยมาที่เส้นทองทองหน่อยได้ก็โอเคมันอย่าให้ไปอยู่ที่ใต้ใกล้โมลิมาก
วงพิษ ระวังวงพิษด้วยนะ ดู
ไม่ใช่สแกน
รวม รวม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 
อันนี้รวม
โอเคเปิดเลย
สแกน หลังจากรวมก็สแกน
สแกนใช่ใช่
ไอ้ยทำไมมาทางนู้นล่ะใครโดนนะใครโดนตรงนู้นใครโดน
ใช่ใช่
น่าจะจิวหลิงโดนพิษ
ก่อน
แก้แล้วถูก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 แก้ถูก
ตีไปตีไปอยู่กลางอยู่
มีคนโดนดูดตรงนู้นน่ะ
แก้ถูก ใช่ใครที่โดนดูดไปยืนตรงเลขสองอะนะ
ไม่กินมากิน โดนระเบิดตาย
ไม่ตายกลับมาแล้วนั่นนะเราอยู่ใต้ตีนบอสเหมือนเดิมอย่าเพิ่ง
นี่จิวหลิงจิวหลิงไปแล้ว
เปิดเองไงเนี่ย
ไปยืนมั่ว
ไปแล้ว ขยับ boss ไปตรง mark เดิมหน่อย
มันอะไรเนี่ย
ได้แป๊บนึงแป๊บนึง
ลูกน้องลูกน้องออกลูกน้องออก
อ๋อมันแค่ลูกน้องออก
ขอพิษมาแป๊บนึง
ผมฮิวให้อย่าเข้าไปโดนบ่อพิษนะ
ออกละ
ใต้ดินบอสเหมือนเดิมเหลือห้าชุบอยู่เยอะ
บอกไม่แตกมั้ง
อ๋อไปกลับไปเล็งที่โมลี่เหมือนเดิมเมื่อกี้เห็นแล้ว
โอเคผมต้องสแกนแล้ว ผมสแกนแล้ว
อยู่ที่พิมพ์แก้แล้ว
ได้ดีไปดีไป
รวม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 
ลงนะลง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 
รวมอยู่ที่บอส อัดไปอัดไปรีด damage
หมาป่าหมาป่าใครเป็นหมาป่าออกหมาป่าออก
damage ตึงๆอยู่ใต้ตีนบอสไปเลยไม่ต้องกลัว ผมเหลือแค่ max ไอ้สแกนอีกครั้ง แตกยัดเลย
แตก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 ปรับพิมพ์แน่ปรับพิมพ์ให้
อย่าประมาทอย่าประมาทอย่าประมาท
มีฮิวให้มีฮิวให้มีฮิวให้
วงพิษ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 
อย่าเอาพิษมาออกไป
ออกออกออก
เอาออกไป
ออกไป
โอเค
ออกแล้ว
เกือบเกือบ
โอเคออกออกนะเห็นแล้วอยู่ใช่ไหม
ตีไปตีไปเกือบแตก
เกือบเลย
อยู่นะ
บอสอยู่ใต้พิษนั่นแหละ
ขยับขยับซ้ายนิดนึงนะขยับซ้ายนิดนึงนะ
เมื่อกี้
ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย
ใช้จังหวะแบบไอ้เหี้ยกำลังจะสะกด skill
เดี๋ยว
เขาผ่าน
เหี้ยแม่งออก
ผมสแกนให้
แล้วนะ
มาพอดีเลย
ใจเย็น
สแกน
อยู่ใต้ดินบอสอยู่ใต้ดินบอสแต่ว่าอยู่อีกด้านหนึ่งนะเพราะมีพิษครึ่งวงกลมแล้ว สแกนไป
เหมือนไม่โดนสแกนไม่
อะไรไม่ได้
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
โดน
หลบนะถ้างั้นหลบหลบหลบ
ระวังสองงูแล้วสองงูสอง
จะให้ไปตี
ข้ามแม็ก
งูสองงู
งูป่ะหรือไม่ต้องแล้ว
ข้ามแม็กนี้ไปเลยถ้าไม่โดน
damage เลย damage เลย damage เลย
ไม่ตีแล้วนะ9
ถ้า
วินะ หลบนะ
ตึง
เสางูระวังพื้น
หลบหลบหลบ
มีใครทุบ
เข้าไปเลย damage ได้ก็ damage ให้มันเข้า
เฮ้ยบอสมันชาร์จอยู่ตีเลยตีเลย
ไหม
ให้มันเข้าบอสอื่น
โอ้ยบอสบอสบอสโล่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 
ใช่ใช่อัดเลยจังหวะที่บอสเนี่ยมันรีด damage ได้
ตีเลยตีเลยตีเลย5 4 3 2 1เนี่ย
เรารีบทุบได้ไหม
เดียวไม่ต้องสนใจแล้ว
อัด damage อย่างเดียว
หลบงูหลบงูหลบงู
ระวังพื้นนะระวังพื้น
ขึ้นไหม
เฮ้ยชนะ
นั่นแหละ อัด
พลาด
ชนะ
damage อย่างเดียว
อ๋อ
ผ่าน
นอนนิ่งเลย
แค่นั้นแหละแม่ง
เอ้ย
ไปดูว่ามันปลดไหมอ่ะ
โป๊ด
เออต้องดูว่าปลดไหม
ไอ้
ใช่ไม่ใช่ว่าเราลงไม่ปลด
MVP ว่ะ
ดูกัน
ดูว่ามันปลดไหม ถ้าไม่ปลดงานหยาบมันต้องไป
โปรดนี่ไง
โป๊ด
มันโปรดได้
ลงนู่น ปลดก็ไปแลกไอ้นั้นเล้ย
ได
แล้วเราต้องทำอะไรถึงได้ไอ้เด้งดึงสีแดงเนี่ย
ฮะ ไปลงบอสไอ้นั่นไง
ต้องทำ achievement
ปลด
ไป
ปลดปลดปลด
ปลดก็ไปแลกของมาใส่เลยไปแลกไอ้ทำคราฟมันมาใส่
ปลด มีใครจะกลับไปบอส6ตัวนั้นไหม
เพราะ
โด
แม็กอื่นเราคิดว่านะ